คือก่อนอื่นต้องถามคุณทนายก่อนว่าการที่คุณทนายมาช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี้ยค่ะใครเป็นคนติดต่อเพื่อที่จะเข้ามาช่วยก่อนคะ
คือตัวผู้ใหญ่บ้านเองครับที่ติดต่อเข้ามาครับผม
อืมแล้วคือทางผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ยคืออยากให้คุณทนายเข้ามาช่วยดูเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องของข้อกฎหมายอะครับ ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บุตรนะครับทรัพย์สินนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆที่มันมีปัญหากันนะครับ
อืม ทีนี้เหมือนที่คุณทนายโพสต์ไว้สามข้ออันนั้นหรือเปล่าคะ
ครับ3ข้อครับ
อืมแล้วอย่างนี้ความต้องการของผู้ใหญ่บ้านเองก็คือต้องการอะไรบ้างอะค่ะ
คือเท่าที่สอบถามทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็คือว่าต้องการความชัดเจน นะครับว่าส่วนของลูกจะคุยกันประเด็นไหนยังไงนะครับจะแบ่งกันเลี้ยงให้ชัดเจน อะไรอย่างเงี้ยครับในส่วนทรัพย์สินก็ให้แบ่งกันให้มันลงตัวส่วนไหนจะแบ่งกันเองหรือส่วนไหนจะยกให้ลูกครับ
อืมแสดงว่าก่อนหน้านี้ทางผู้ใหญ่บ้านเองก็คือไม่มีสิทธิ์เข้าถึงตัวลูกเลยใช่ไหมคะ
คือก็มีสิทธิ์นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีความชัดเจนเท่าที่ควรครับผม
อืม ซึ่งตอนนี้อะค่ะคุณทนายค่ะสิทธิ์การเลี้ยงดูลูกอะค่ะเป็นของคุณแม่100%หรือเปล่าคะ
ถ้าตามกฎหมายใช่ครับณตอนนี้คืออำนาจของแม่ 100% ครับเพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันยังไม่มีการรับรองบุตรครับ
อืมแล้วทีนี้ในทีนี้ก็คือเราจะใช้คุณทนายเนี่ยเข้าไปช่วยยังไงบ้างอะคะช่วยอธิบายนิดนึงได้ไหมคะ
ในส่วนของข้อกฎหมายเนี่ยถ้ายังไม่ได้เป็นพ่อโดยชอบด้วยกฎหมายก็จะไม่มีอำนาจในการที่จะใช้อำนาจปกครองบุตร นะครับดังนั้นก็ต้องใช้ศาลนะครับเป็นที่พึ่งเพื่อให้มีอำนาจในส่วนของตรงนั้นนะครับตามกฎหมายคือต้องยื่นคำร้องต่อศาลให้ศาลเป็นผู้สั่งก่อนเนื่องจากหนึ่ง ในเรื่องของที่เด็กตัวบุตรเนี่ยยังไม่สามารถที่จะให้ความยินยอมได้กฎหมายบัญญัติไว้เช่นนั้นครับว่าจะต้องมีการร้องศาล นะครับ
อืมก็คือตัวผู้ใหญ่บ้านเองก็คืออยากจะได้น้องมาเลี้ยงหรือว่าได้ ดูแลปะกลับมาอยู่กับพ่อบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือเท่าที่สอบถามเนี่ยแล้วก็ เล่าข้อกฎหมายแล้วก็ความเป็นจริงให้ฟังคือไม่ถึงขั้นแย่งครับไม่เอาแย่งมาเลี้ยง
อืมอืม
100% อย่างนั้นก็คงไม่ทำครับเพียงแต่ว่าอาจจะมานั่งคุยกันว่าขอบเขตของแต่ละฝ่ายเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่ยังไงนะครับจะเจอพ่อได้ประมาณวันไหนแม่ได้ประมาณวันไหนที่เป็นบล็อกไว้เลยครับว่าจะยังไง
อืม
นะครับแต่จะเอามา
อืม
100% ก็คงไม่ขนาดนั้นครับไม่ใช่อย่างนั้นครับ
อืมอืมซึ่งที่ผ่านมาเนี้ยค่ะทางผู้ใหญ่บ้านเองก็คือไม่ได้เจอลูกเลยหรือเปล่าคะ
ได้เจอครับได้เจอบ้างตามความเหมาะสมนั่นแหละครับแต่ว่าอาจจะมีบางครั้งที่ยัง
อืม
เป็นไปได้ด้วยไม่ดีบางอย่างนะครับ
อืมค่ะแล้วในส่วนของที่ทนายโพสต์บอกว่าข้อ3อะค่ะที่ไม่ให้นำเด็กไปสร้างคอนเทนต์นะคะ ตรงนี้ค่ะที่
คือในเรื่องนี้นะครับมันมีกระแสข่าวแล้วมันก็มีภาพมีอะไรที่หลุดออกมาทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับเพราะบางทีมันมีคลิปของเด็กที่ค่อนข้างเหมือนไม่เต็มใจในการถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็อาจจะต้องมองตัวของน้องเป็นหลัก นะครับ
อืมแต่ว่าตัวน้องเองก็ไม่ได้มีการมาพูดคุยกับคุณพ่อใช่ไหมคะว่าเอ้ยหนูไม่มีความสุขนะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เราไม่ทราบครับแล้วก็น้องก็ยังเล็กอยู่ด้วยตามที่เห็นข่าวก็น้องก็ยังเล็กอยู่ครับ
อืม อืม
เรายังไม่เห็นคุณพ่อแจ้งมาเช่นนั้นครับ
อืม ถามอีกนิดนึงค่ะคือทางผู้ใหญ่บ้านเองอะค่ะเขามีโอกาสได้คุยกับทางคุณแม่ไหมคะว่าเคยไกล่เกลี่ยกันหรือยังคะว่า
ครับ
อยากได้แบบนี้แบบนี้มันถึงไม่ลงตัวก็เลยต้องใช้ทนายเป็นสื่อกลางอะค่ะ
ก็เห็นคุยกันอยู่นะครับก็เท่าที่สอบถามก็ เห็นว่าคุยกันอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับ
อืม มันเป็นเพราะว่าทางฝ่ายคุณแม่เขาไม่ยอมถูกต้องไหมคะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าฝ่ายยอมหรือไม่ยอมอาจจะเป็นเรื่องของการคุยไม่ลงตัว
อืมอืม
นะครับ ของแต่ละฝ่ายนั่นแหละครับ
ค่ะแล้วในส่วนของเรื่อง ทรัพย์สินอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะเนื่องจากที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันส่วนตรงนี้เรา ในส่วนของข้อกฎหมายฝั่งเราเราจะดำเนินการยังไงอะคะ
ตามข้อกฎหมายเนี่ยถึงแม้ว่าเป็นสามีภรรยากันไม่ได้จดทะเบียนสมรสมันไม่เป็นสินสมรสแต่ถ้าเป็นทรัพย์ที่หามาได้ร่วมกันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของกรรมสิทธิ์รวมนะครับ ก็ถือว่าต่างฝ่ายต่างมีสิทธิ์นะครับตามส่วนที่ตัวเองหามาได้เหมือนกันนะครับ
อืม อืมทีนี้เรื่องทั้งหมดก็คือต้องไปยื่นต่อหน้าศาลอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
คือเหมือนผมที่แจ้งไปแหละครับเจตนาแรกคืออยากเน้นที่การพูดคุยมากกว่า นะครับก็คงเป็นไปตามลำดับนะครับในฐานะที่เป็นทนายของผู้ใหญ่บ้านในวันนี้ก็อาจจะนะครับเป็นสื่อกลางในการเจรจาถ้าพร้อมเจรจาก็เจรจานะครับแต่ถ้าสมมติว่าเจรจากันเบื้องต้นก่อนฟ้องแล้วมันไปไม่ได้จริงๆก็อาจจะต้องใช้ศาลนะครับเป็นที่พึ่งเพื่อในการพูดคุยเจรจากันเพราะสุดท้ายแล้วไปศาลก็ต้องเจรจา
อืม
นะครับสุดท้ายจริงๆเมื่อคุยไม่ได้จริงๆถึงจะใช้ข้อกฎหมายในการที่จะให้ศาลตัดสิน นะครับ
อืม แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เริ่มติดต่อไปทางฝั่งนู้นถูกไหมคะ
คือทางเราก็เพิ่งจะออกหนังสือไปนะครับหนังสือไป
อืม แต่ว่ายังไม่ได้รับการตอบกลับ
ใช่ครับ
อืมคือถ้าสมมติว่าครั้งนี้ไม่ได้รับการตอบกลับก็คือจะต้องขึ้นไป ที่ศาล
ที่ศาล
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วทางคุณทนายเองอะค่ะ ทำไมถึงตัดสินใจเลือกมาช่วย ทางทีมผัวหลวงคะครั้งนี้ต้องใช้คำว่าทนายผัวหลวง
คื ครั้งนี้ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนเนี่ยนะครับก็มันต้องให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย นะครับไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายผู้ชายหรือฝ่ายผู้หญิงเนี่ยก็ต้องให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายอยู่ดีนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยอยู่ฝ่ายผัวหลวง
อืม
อยู่ฝ่ายสามีเคสนี้มันไม่ใช่เรื่องเมียหลวงเมียน้อยนะครับแล้วก็ไม่ใช่การมีชู้แต่ว่าเป็นเรื่องของการที่ไม่ได้จดทะเบียนกันแล้วก็อยู่ด้วยกันไม่ได้โดยเหตุบางประการนั่นแหละครับก็ไม่เลือกว่าเอ้ยเลือกฝ่ายอาจจะได้รับบทบาทนี้ในอีกฝ่ายนี้นะครับ
อืม อืม อื
นั่นแหละครับก็ทำตามหน้าที่ไป
ม อืม
นะครับ
คุณทนายตัดสินใจนานไหมคะว่าจะยื่นมือเข้ามาช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เคสนี้ไม่นานนะครับไม่นานแล้วก็ผมก็ตามกระแสข่าวมาพอสมควรเหมือนกันผมมองว่าเคสนี้น่ามันท้าทายดีแล้วก็มันน่าจะมีปัญหาข้อกฎหมายที่สังคมเนี่ยจะได้รับรู้รับทราบกันหลายอย่างพอสมควรไม่ว่าจะเรื่องลูกเรื่องทรัพย์สินเรื่องหลายๆอย่างอะครับซึ่งเป็นกฎหมายที่ไม่เกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรสนะครับ
อืม
ค่อนข้างที่จะมีข้อกฎหมายที่จะได้อธิบายสังคมหรือสังคมจับตามองค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโฟกัสไปในเรื่องของการให้ความรู้กับสังคมมากกว่า
อืม
นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็ขอถามอีกนิดนึงค่ะไอ้ตรงที่ทนายบอกว่าเนื่องจากไม่ได้จดทะเบียนสมรสอะค่ะแล้วคุณพ่อเนี่ย จะสามารถไป จดทะเบียนรับรองบุตรได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมเราแค่ใช้สิทธิ์ความเป็นพ่อเลยถูกไหมคะ
ก็คือ พ่อโดยไม่ชอบพ่อไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลขอนะครับเป็นพ่อโดยชอบด้วยกฎหมาย
อ่า
นะครับกระบวนทางศาลก็จะมีการตรวจสอบว่าเป็นพ่อลูกกันจริงไหมมีพฤติการอะไรบ้างที่เป็นพ่อลูกกัน นะครับเมื่อศาลสอบข้อเท็จจริงเห็นว่าเป็นเช่นนั้นศาลก็จะให้เป็นพ่อโดยชอบด้วยกฎหมายพอเป็นพ่อโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีอำนาจในการใช้อำนาจการปกครองร่วมกับคุณแม่คนละครึ่งนะครับ
อื ม ก็คือแสดงว่านี่คือเหตุผลหลักที่ผู้ใหญ่บ้านอยากได้ก็คืออยากได้ความรับผิดชอบต่อลูกครึ่งครึ่งกับแม่
แบบเต็มตัวแบบเต็มตัวครับจะได้มีอำนาจในการที่จะดูแลลูกได้เต็มที่ทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ทั้งกฎหมายด้วยนะครับ
แบบเต็มตัว
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ